21 เคล็ดลับการบริหารเวลาให้ประสบความสำเร็จและมีเงินใช้เป็นล้านจาก Brian Tracy กูรูความสำเร็จระดับโลก จากหนังสือกินกบตัวนั้นซะ 1. กำหนดเป้าหมายในชีวิตของคุณให้ชัดเจนก่อนที่จะเริ่มต้นทำอะไร เรื่องของการเงินเรื่องของชีวิตของเรานะคะ ถ้าเรากำหนดเป้าหมายในชีวิตของเราให้ชัดเจน เราจะเริ่มต้นได้อย่างดีค่ะ แต่ถ้าเราไม่วางแผนกำหนดชีวิตของเรา เราก็จะเดินไปสเปะสปะ โดยที่เราไม่มีทิศไม่มีทางค่ะ 2. คุณจำเป็นต้องฝึกให้มี 3 สิ่งนี้ 1. ต้องรู้จักเลือก 2. ต้องมีระเบียบวินัย 3. ต้องมุ่งมั่นตั้งใจ 3. จากกฎของพาเรโต จะมีงานที่สำคัญเพียง 20% ที่ส่งผลต่อความสำเร็จของคุณถึง 80% นั่นหมายความว่าถ้ามี 10 งานเข้ามา จะมีเพียง 2 งานเท่านั้นที่สร้างผลตอบแทนเป็นความสำเร็จให้คุณมากถึง 80% จงหางาน 20% ที่สำคัญก่อนค่ะ 4. จำไว้เลยว่าการเสียเวลาวางแผนเพียง 1 นาที ช่วยประหยัดเวลาการทำงานไปได้มากถึง 10 นาทีเลย จงวางแผนงานแล้วจะช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้มากขึ้นค่ะ 5. จงเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งอย่างชาญฉลาด ด้วยการเลื่อนงานที่ไม่สำคัญออกไป และมาลงมือทำงานที่สำคัญจริงๆ ตอนนี้ก่อน จงหางานที่สำคัญก่อน 6. การเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ดีขึ้น 7. หากคุณอยากทำงานนั้นให้สำเร็จคุณต้องสร้างแรงจูงใจในการเลือกสิ่งที่คุณลงมือทำนั้นก่อน 8. จงใช้เทคนิค A B C D E คือการแบ่งงานตามลำดับความสำคัญ งาน A ไล่ไป E ลงในรายละเอียด แล้วทำงานที่สำคัญก่อน 9. การเตรียมการที่ดีก่อนเริ่มงาน จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้โดยไม่ติดขัดและมีประสิทธิภาพ 10. ใช้เทคนิคการมองถังน้ำมันทีละถัง ทำงานไปทีละขั้นตอนจนกว่าจะเสร็จ 11. การลงมือทำคือหัวใจสำคัญของการบรรลุเป้าหมาย เพราะถ้าเราวางแผนแล้วแต่เราไม่ลงมือทำหัวใจสำคัญของความสำเร็จของเป้าหมายก็จะไม่บรรลุผลค่ะ ดังนั้นจงลงมือทำ Action now ทำทันที 12 เมื่อเริ่มต้นวันใหม่ จงเริ่มต้นลงมือทำงานที่สำคัญที่สุดก่อนเป็นอันดับแรก 13 ความสามารถในการพุ่งความสนใจไปที่งานสำคัญที่สุดของคุณก่อน จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จในอนาคตเสมอ 14 หมั่นพัฒนาทักษะที่ทำให้คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอยู่อย่างสม่ำเสมอ 15 อย่าติดกับดักเทคโนโลยีหรือสื่อโซเชียลมากเกินไป อย่าเสียเวลากับอุปกรณ์สื่อสารเหล่านี้ เวลาทำงานควรปิดแจ้งเตือนมันไป บางคนนะคะ ตื่นขึ้นมาจับโทรศัพท์ก่อนเลย แล้วเราก็ไถฟีดจนทำให้เราเสียเวลาค่ะ ดังนั้นเริ่มต้นวันในแต่ละวัน อย่าเพิ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ จงทำสิ่งที่ให้กับตัวเองก่อน 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นค่อยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อทำงานค่ะ 16 ผู้คนมากมายต้องเจอความล้มเหลว เพราะพวกเขาไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายของตัวเองมากเพียงพอ ดังนั้นนะคะ เราจงชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเราเองให้มากพอค่ะ 17 อย่าคิดทุกอย่างแค่ในหัว จงเขียนสิ่งเหล่านั้นและเป้าหมายลงบนกระดาษ มันจะทำให้เชื่อมโยงความคิดได้ง่ายกว่าค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้เราเขียนลงมาค่ะ เราอยากได้อะไร เป้าหมายของเราคืออะไร เขียนลงกระดาษค่ะ 18 หั่นงานเป็นชิ้นเล็กๆ แบ่งงานใหญ่ออกเป็นงานย่อยๆ แล้วลงมือทำไปทีละอย่าง แล้วคุณจะสำเร็จค่ะ 19 จงจัดสรรช่วงเวลาให้มากพอและต่อเนื่องสำหรับงานสำคัญที่ต้องใช้เวลา 20 ในทุกๆคืน จงลิสต์รายการงานต่างๆ ที่จะต้องทำในวันถัดไปออกมา โดยลิสต์รายการหลักแบบเป็นรายเดือน รายสัปดาห์ และรายวัน จงทำ to do list ของคุณทุกๆคืน เอเองนะคะ ก็ทำ to do list ทุกคืนค่ะ ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำอะไร วางแผนเดือน วางแผนสัปดาห์ แล้วเราก็มองว่าเราบรรลุเป้าหมายในแต่ละวัน ในแต่ละสัปดาห์ ในแต่ละเดือนได้ไหม 21 การกินกบตัวนั้นซะ หมายความว่าการระบุงานที่สำคัญที่สุดของคุณก่อน และก็มุ่งมั่นทำมันด้วยความตั้งใจจริง จนกว่ามันจะสำเร็จเป็นงานแรกของวัน เหมือนการกินกบที่เทียบได้กับงานที่สำคัญ แต่ไม่น่าทำ เหมือนกบตัวอัปลักษณ์ที่สุดให้ทำก่อนค่ะ นั่นคืองานสำคัญ ดังนั้นถ้ากินมันได้ทั้งวันนั้นก็จะโล่งไปได้ทั้งวัน เพราะงานที่สำคัญสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว สรุปออกมาจากหนังสือ Eat That Frog โดย Brian Tracy หรือที่ชื่อไทยคือกินกบตัวนั้นซะ เรื่องของการบริหารเวลานะคะ ใครที่อยากที่จะบริหารเวลา ลองไปหาซื้อหนังสืออ่านดูนะคะ กินกบตัวนั้นซะของ Brian Tracy วันนี้ช่องของโค้ช A เอาเคล็ดลับดีๆนะคะ มาฝากกันสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ กินกบตัวนั้นซะ 21 เคล็ดลับการบริหารเวลาค่ะ ช่องของโค้ช A นะคะ ก็จะบทความดีๆ หรือรีวิวหนังสือต่างๆนะคะ ที่ A ได้อ่านไปแล้วนะคะ มาสรุปใจความสำคัญให้ฟังนะคะ ใครที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองชอบพัฒนาตัวเองนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องของโค้ช A สอนการเงินโค้ช A Easy Money ไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆ ในทุกๆวันค่ะ การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ช A Easy Money